บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เสนอ
สวัสดีครับ ในที่สุดการต่อสู้ทางอุดมการณ์ในสังคมไทย ก็กลายเป็นการสู้รบด้วยกองกำลังติดอาวุธ สถานการณ์ที่คนไทยต่อสู้ฆ่าฟันกันเอง ลุกลามขยายตัวไปในหลายภูมิภาค สร้างความสูญเสียต่อกองกำลังทั้งสองฝ่ายที่สู้รบกัน และสร้างความตระหนกเสียขวัญแก่ผู้คนส่วนใหญ่ของสังคม ทั้งในเมืองและในท้องถิ่นห่างไกล
การต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ของรัฐบาลไทยดำเนินไปพร้อมๆกับปฏิบัติการทางทหารภายใต้อิทธิพลของมหาอำนาจโลกเสรีในเวียดนาม ลาว และกัมพูชา และแล้วในยามฟ้าสางของวันที่ 7 สิงหาคม 2508 การปะทะด้วยอาวุธระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐกับแนวร่วมฝ่ายคอมมิวนิสต์ก็อุบัติขึ้นในดินแดนไทยเป็นครั้งแรกที่บ้านนาบัวอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนม นับเป็นวันเสียงปืนแตกสัญญาณเริ่มแห่งสงครามประชาชนที่จะดำเนินต่อไปในดินแดนอีสานและขยายตัวสู่ภูมิภาคอื่นๆของประเทศ หลายท้องถิ่นในชนบทกลายเป็นพื้นที่สีแดง เขตอันตรายที่แทรกซึมโดยกองกำลังติดอาวุธต่อต้านอำนาจรัฐ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถยังคงโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมประชาชนและพระราชทานกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐอย่างต่อเนื่องแม้ในพื้นที่วิกฤต หนึ่งในปัจจัยสำคัญของการขยายแนวร่วมฝ่ายคอมมิวนิสต์คือความยากจนแร้นแค้นขาดโอกาสห่างไกลความช่วยเหลือดูแลโดยภาครัฐ การแก้ไขปัญหาเหล่านี้คือเป้าหมายของการทรงงานพัฒนาชนบทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ การที่เพียงแค่ไปเยี่ยมราษฎรเพราะเป็นหน้าที่ของพระประมุขของประเทศที่จะต้องทำตามประเพณีนั้นเป็นเรื่องไร้สาระ หากเราไม่สามารถมีส่วนร่วมในการบรรเทาทุกข์ให้ประชาชนแล้วเราต้องถือว่าการเป็นประมุขประสบความล้มเหลว สำหรับชาวชนบท การเสด็จพระราชดำเนินของทั้งสองพระองค์นำมาซึ่งความปิติ ความหวัง ความเชื่อมั่นศรัทธาต่อสถานะพลเมืองไทย ที่ไม่ว่าจะมีถิ่นฐาน ฐานะ หรือลัทธิความเชื่อใด ก็ล้วนอยู่ในสายพระเนตรและพระมหากรุณาธิคุณ แห่งองค์พระประมุขของชาติอย่างปราศจากเงื่อนไข ครั้งหนึ่งที่ตำบลกาหลง อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส มีผู้ป่วยโรคเรื้อนที่อาการของโรคลุกลามทั่วใบหน้าและดวงตาแล้ว มาขอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระราชทานพระหัตถ์เป็นกำลังใจแก่ผู้ป่วยรายนั้น นิ่ง เนิ่นนาน
คงไม่เป็นการเกินเลยที่จะกล่าวว่าผู้คนยากจนในถิ่นฐานห่างไกลเดินทางยากลำบากทุรกันดารจนแม้แต่เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องโดยตรงก็ยังดูแลไม่ค่อยจะทั่วถึงนั้นกลับกลายเป็นผู้คนที่มีโอกาสพบปะพูดจากับองค์พระประมุขและสมเด็จพระบรมราชินีนาถของประเทศอย่างใกล้ชิดเป็นกันเองปราศจากข้อกำหนดแบบแผนใดๆและนั่นไม่ได้เป็นเพียงขณะเวลาแห่งความทรงจำประทับใจของแต่ละคนเท่านั้นแต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นความเปลี่ยนแปลงที่ดีที่จะบังเกิดขึ้นในท้องถิ่นนั้นๆอย่างมั่นคงยาวนาน
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน